สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีทุกๆกำลังใจนะครับ สวัสดีกับช่องโมเมนะครับ สวัสดีกับวันหยุดทุกๆท่านครับ สวัสดี วันหยุดทุกๆท่าน แต่วันเป็นวันทำงานของน้องโมเมนะครับ เม หนูก็วนกวายอะไรเนี่ย กลัวพี่ควานไม่เดินตามเหรอ <laughs> ปะ ทำงานครับ เป็นช้างขยันทำงานนะครับโมเม ทั้งช้างทั้งควานนะครับ โมเมว่าถ้าควานหนูไม่ขยันหนูก็ไม่ได้ไปนะเนี่ย เมหนูไปไหนน่ะ เยอะเยอะเยอะ เดินทั่วเลยเนี่ยสาวสวยของเรา เม รอหน่อยครับ รอหน่อยจ้า รอหน่อยครับโอ้ย เฮ้ย ได้ยินไหมคำว่ารอเมจ๋า เมจ๋า เม เมจ๋า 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 แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว สาวขี้อ้อนครับ เม รอหน่อย ไปได้ไหม มาได้ไหมเนี่ย ชูงวงขึ้นบุญสูง นั่น มีความสามารถเดินมาได้ไหม มา
เบอร์234 เบอร์234 6 1 2 1 2 3 4 1 ทดสอบ 2 3 4
เม เมจ๋า ไปไหนจ้า
1
รอหน่อยจ้าเมจ๋ารอหน่อยครับ มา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  เม มาหันหน้ามาครับ เมช้าก่อนเม คอยเม เมจ๋า ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบค่อยๆเดินครับ ไม่ต้องรีบจ้ารอหน่อยรอหน่อย เม สงสัยน่าจะเห็นแม่แล้วครับ รีบไปหาแม่กับน้องก่อนครับ ไปแล้วเธอก็ไปแล้วครับห้ามไม่อยู่แล้วครับเห็นแม่กับน้องแล้วครับ <laughs> เดินตัวกลมไปเลยครับวิ่งตัวกลมไปเลย เมตะขอมาเม เดี๋ยวน้องจอยจะหัก สวัสดีครับสวัสดีแม่สาวสวัสดีครับน้องจอยนะครับ นี่มาส่งตะขอมาครับแม่จ๋า จูนมา นี่ครับส่งมาครับส่งมาครับ นี่ส่งมาครับ ส่งมาครับ จ๋าด้วยเมจ๋าด้วย เมจ๋าสก่อน ส่งมาครับ เมจ๋าด้วย ขอบคุณครับเมจ๋าด้วย แม่สวยครับจ๋าสวยครับ เมจ๋า เมจ๋า จ้าสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ แล้วก็มาได้เห็นครอบครัวครับมวย มาเห็นแม่กับน้อง จอยอย่าดึงหางพี่ แม่สาวคิดถึงคิดถึงแม่คิดถึงน้อง แม่คิดถึง พี่โมเม โมเมว่าหนูคิดถึงแม่ช้า ตอนนี้กำลังคุยกันนะครับกำลังเจรจากันคุยกันครับ แค่ไม่ได้เจอกันไม่กี่ชั่วโมงครับ
เก่ามันเป็น
สาระวังขาดนะ ขันถูไปถูมาเดี๋ยวโดนตะปูก็ วันนี้วันหยุดยาวครับแต่ก็ ยังไม่มีนักท่องเที่ยวมาเท่าไหร่ครับยังเงียบอยู่นะครับวันนี้ น่าจะ บ่ายๆนะฮะ น่าจะบ่ายๆ ดูน้องจอยนะ น้องจอยกำลังรักพี่สาวครับ รักรักรักนะพี่หนูรักพี่นะครับ หนูรักพี่นะครับน้องจอย พี่เมนูกันพี่ก็รักหนูพี่ก็รักน้อง เฮ้ยบุญเที่ยวแรกเลยเนี่ย มันๆครับทองดีครับพลายทองดี มันๆครับขอให้มันๆเฮงๆครับวันนี้ครับแขกเยอะๆนะครับ <laughs> จอย ตอนนี้ มันเพิ่มความอบอุ่นก่อนครับเพิ่มความรักความอบอุ่นให้มากครับเดี๋ยวก็ ถ้านักเที่ยวเยอะก็จะ ไปรอถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยวครับที่มาดูช้าง รอ take care นักท่องเที่ยวครับ ที่มาดูช้างหรือไม่ได้ถ่ายรูปกับช้างก็ได้ถ่ายรูปกับช้างครับ นี่ หาเม ดูแววตาของเธอที่ได้อยู่กับแม่นะครับ ดูแววตา ปะเมปะ เมจ๋ามีความสุขไหม เมจ๋า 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 มีความสุขค่ะขอบคุณพี่ควานนะคะ ครับต่างคนต่างขอบคุณซึ่งกันและกันนะครับ ไม่มีโมเมควานเขียวก็อยู่ไม่ได้ โมเมว่าไม่มีควานเขียวหนูก็อยู่ไม่ได้ค่ะขอบคุณนะคะ แต่ที่ขาดไม่ได้คือกำลังใจครับ FC ทุกๆท่านครับ FC ทุกๆท่านครับที่ขาดไม่ได้ครับ FC ทุกๆท่านครับคือกำลังใจ อีกกำลังใจหนึ่งที่แบบส่งกำลังใจให้กับ ชาวพี่น้องควานช้างครับพี่น้องชาวช้างครับ ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ พี่ๆ FC พี่ๆใจบุญหรือ ที่ support หลายๆเรื่องหลายอย่างนะครับ ต้องขอบคุณมากๆเลยครับ FC ทุกๆท่านนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญครับ FC ใจบุญทุกๆท่านนะครับ ที่ <laughs> อันนี้คือก็ตบมืออ้อนลูกครับ รักลูกครับ ตบห่วงรักลูกครับ เอ็นดูลูกนะครับ ตบมือใช่ไหมครับ เขาจะตบไปปุ๊บเขาจะห่วงรักนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ครับ ขอบคุณและขอบคุณเองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโมเมด้วยนะครับ1ไลค์1กำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ